ONE Championship บอสชาตรีเปิดโหวตคู่ชกของโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ กระตุ้นต่อมอยากดูสุดขีดบอสชาตรี เปิดโหวตถามหาคู่ชกคนต่อไปของแชมป์โลกสองเข็มขัดโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ โดยมีแฟนกีฬาการต่อสู้ให้ความสนใจร่วมส่งคอมเมนต์ล้นทะลัก จบลงไปอย่างดูเด็ดเผ็ดมันสมการคอนสำหรับการป้องกันเข็มขัดมวยไทยครั้งแรกของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ แชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ที่พลิกเกมกลับมาเอาชนะ ที เค โอ ฟิลิปเปโลโบ ผู้ท้าชิงจอมแสบวัย สามสิบ ปีจากบราซิลที่รั้ง ranking เบอร์ สาม ของมวยไทยรุ่นนี้ในศึก ONE Fight Night สิบเก้า ณ สนามเวทีลุมพินี รามอินทรา เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โจนาธาน versus ฟิลิปเป อย่างไรก็ตามราชันสองบัลลังก์จากเมืองผู้ดีไม่คิดหยุดกระหายความสำเร็จไว้เพียงเท่านี้ โดยเขาหวังเปิดศึกภาคสองกับฟาบริซิโอ อันดราเดเจ้าบัลลังก์สายการต่อสู้แบบผสมผสาน เอ็ม เอ็ม เอ จากบราซิลเพื่อรวบเข็มขัดแชมป์โลก ONE มาพาดบ่าอีกเส้น โดยหวังได้รับการจารึกชื่อเป็นนักกีฬาชายคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของ ONE ที่คว้าเข็มขัดแชมป์โลกมาครองได้ทั้งสามชนิดกีฬา ด้านบิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธงประธานใหญ่แห่งมวย ONE ออกมารับลูกกระแสสุดร้อนแรงนี้ทันควันด้วยการโพสต์ข้อความลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวชาตรีซิตี้อทางชวนแฟนกีฬาการต่อสู้ออกมาแสดงความคิดเห็นในหัวข้อ ต่อไปคู่ไหนดี บอกผมมาหน่อย โดยตัวเลือกคู่ต่อสู้ไฟต์ต่อไปของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ที่บอสชาตรี list มาให้เลือกมีดังนี้ หนึ่ง แฮกเกอร์ตี้ versus รถถังจิตเมืองนนท์ ภาค สาม สอง แฮกเกอร์ตี้ versus ซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่ เก้า สาม แฮกเกอร์ตี้ versus ฮิโรกิ อากิโมโตะ สี่ แฮกเกอร์ตี้ versus ตะวันฉาย พี เค แสนชัย ห้า แฮกเกอร์ตี้ versus ฟาบริซิโอ อันดราเด ล่าสุดโพสต์ดังกล่าวมีบรรดา เอฟ ซี ONE แห่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นมากเกือบ สามพัน คอมเมนต์ โดยภาพรวมเสียงส่วนใหญ่ต่างเทใจอยากเห็น โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ได้วัดฝีมือกับซูเปอร์เล็กกอเกียรติหมู่เก้า แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์มากที่สุดและที่สำคัญคือจอมเตะขวัญใจคนไทยก็เคยเปรยออกมาก่อนหน้านี้แล้วว่าพร้อมปล่อยพิกัดขึ้นไปสอยเข็มขัดแชมป์โลกจากแดนผู้ดีด้วยเช่นกัน โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ ต้องคอยติดตามกันอย่างใกล้ชิดให้ดีว่าภารกิจด่านต่อไปของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ต้องรับมือกับคู่ต่อสู้คนไหนกันแน่แต่รับประกันได้เลยว่าไม่ว่าเขาจะขึ้นเวทีสู้กับใครหรือที่ไหนมันจะกลายเป็น big fight ที่มีแฟนกีฬาการต่อสู้จากทั่วทุกมุมโลกเฝ้ารอชมมากที่สุดอย่างแน่นอน ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ วัน ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช